เพนติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการเปิด fast mode รอนะครับ โอเค เข้าไปในโหมดโจรสลัดแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปรับภารกิจกันนะครับ ซึ่ง เราได้ดู อี พี หนึ่งไปแล้วนะครับ ผมได้ผลนี้มาจากเพื่อน ผมได้ดาบคาตานะมาจากการใช้เงิน ผมได้หมัดมา ผมได้หมัดมาตั้งแต่ตอนเริ่มเกมแล้ว คุณเข้าใจความหมายของผมไหม ถ้าหากถ้าหากใครที่ไม่เข้าใจนะครับ มึง มึงไปตายแล้วไปเกิดใหม่เลย หยอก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 ล้อเล่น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  ล้อเล่นครับผม ล้อเล่นครับผมล้อเล่นครับผม ผมเป็นคนที่ชอบล้อเล่นตลอดนั่นแหละครับ ขนาดน้องผมยังล้อเล่นเลย พูดจริง คือในด่านที่ในด่านที่ในด่านที่สามนะครับ คือผมอ่ะจะสามารถที่จะ คือด่านด่านที่สามอ่ะ ผมอ่ะผมจะในเลเวลสามสิบผมจะสามารถไปด่านที่สามได้ครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้จริงหรือเปล่าคอมมีด โอ้หนึ่งพันอิบูรี่เลยเหรอ โอ้โห โอเค วัตถุ ก็กอริลล่าไง ทุกคนน่าจะจำได้นะครับ อือหือ พอเปิดฟ้าโหมดนานๆมันก็แบบ ไม่ถนัดเลยอะ ดูทุกอย่างดิ มันเรียบเกินไปอะ อ่ะ เพื่อน เพื่อนไปต่อสู้กับใครมาน่ะ อ่ะอันอันอันนั้นไม่ใช่นะครับ อันเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ เพราะว่ามีรอยแตก เพราะว่ามันมีรอยอื่นๆมาเนี่ย ถ้ามีรอยอื่นๆแสดงว่านี้ไม่ใช่ครับ แต่ fast mode ของผม แต่ fast mode ของผมน่าจะอยู่ได้อีกไม่นานครับ ดูเสียงสิ พอก็จะไม่มีเสียงเพลง โอเค เปิดดังแล้วแหละเขาเนี่ย โอเคไหม เอ๊ะตัว ได้ยินเสียงเงามัน โอ้โห ได้ยินเสียงกอริลลาได้ยินเสียงกอริลลาคิงทุบพื้นครับ รายละเอียดมันเริ่มกลับมาแล้วเนี่ย มันเริ่มแหลก รายละเอียดมันเริ่มกลับมา เวลาวนน่ะ เวลาวนน่ะ เราต้องหาสิ มันต้องมีสักที่สิ เมื่อกี้น่าจะสนใจกับอันนั้นมากเกินไป น่าจะสนใจกับอันนั้นมากเกินไปเลยลืม น่าจะลืมเลยลืมตัว เอาตรงนั้นไง โอ้โห อยู่ใกล้ๆเลย วิ่ง เออ ลืมไปลืมกดวิ่ง ไงกะลีแม่ไม่ใช่ดิ เออ ลิงลิงลิง นี่ไง โอ้โห อยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้แค่เอื้อแค่เอื้อมแค่ เดี๋ยว อู้อู้เลื่อนไปรถ ไงกอริลลาคิงมาดิกอริลลาธรรมดา ชอบคาตานะไหม นายจะโดนอีกไหม โอ้โหโคตรกระเด้งแม่งโคตรไกลอ่ะ เอาไว้เดี๋ยวไว้อย่ามาเลยเว้ย ชอบไหม ชอบความแรงไหม มันเท่ไหม โอ้โหชนะด้วยด้วยการใช้หมัดอู้ ใช้จัดการหน่อย โอ้มีแต่คนมีแต่คนมันจะมีคนจะมาแย่งผมฟาร์ม ไม่ได้ดูฟาร์มของฉันนะ อ่อนแอ นั่นมันของฉัน เย้ มันของฉัน ไอ้ย่า อะไรเนี่ย มีคนมาแย่งผมฟาร์ม ตรงไหน โอ้ อย่าคิดว่าอย่าอย่าคิดว่าว่าว่านายจะแย่งฉันฟาร์มได้ โอ้แหลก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  เออทำไมเหมือนได้ยินเสียงกอริลลาเหมือนเหมือน แรงกระสั่นสะเทือนอะไรมันเหมือนของกอริลลาเลย ตายซะ อีไม่เป็นอะไรเลยเหรอ ถ้าผมชนะได้ผมก็จะรับ quest ต่อรับ quest ต่อรับ quest ต่อไปเรื่อยๆ ไม่งูชิบหาย ครับได้ผลเทพครับ กูจะ damage แรงเนี่ย เรียบร้อยเป็นไงล่ะ แย่งคนอื่นฟาร์มโอ้โหผลเทพด้วย เอ้ย รู้ไหมว่าฉันน่ะนักแย่งฟาร์มในตำนาน ฉันแย่งฟาร์มตลอดเลยล่ะจะบอกให้นะ แย่งฟาร์ม แหลก โอ้โหโดนโดนต่อย โอ้พลังด้วยดูพลังมัน yes ตัวตัว เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อน อ้าว เอาแล็ก พาร์ทหมดนานเกินไปโอ้ กลัวแล้วครับใครทำเนี่ย ผมว่าผมว่าจะไม่ใช่หมอนั่นนะ แต่ผมจัดการไปให้แล้ว ว่าแล้ว อ่ะไม่ปล่อยพลังใส่ตู ตรงไหนแล้วอ๋อตรงข้างหลังใช่ปะ ไม่นะมันเมืองที่อันนั้นเมืองกลาง อ๋อเรือ เออว้าวว้าวก่อนตรงนั้นผมจำได้โอ้โหพลัง นี่พลังมาถึงนี่เลยแล้วเนี่ย เออ เออดึบดึบ เฮ้ย สำรวจ อ่ะค้างอีกแล้วโอ้ยมันจะค้างอะไรกันหนักหนาเนี่ยฮะ ไอ้คุย กูตกใจหมดไอ้คนเลยนะอ้า จะตายแล้ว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  นี่ครับ โอ้เวลาจะใช้พลังไง ไม่มันโคตรบักซก โอ้ว่าแล้วทำไมมันแหลกมีคนใช้มีคนใช้ผลพระนี่เอง โอ้แหลก อันใครวะ เออโอ้นี่ไงนี่ไงไง หลบอ้า ไม่อย่างโกง เอ้ยโอ้ไม่โดน damage เลยเหรอ ขี้โกงไอ้ขี้โกง ไม่ไม่โดน damage โปรแล้วผมว่ามันโปรแล้ว เอ้ยโดน damage สักที ฉันบอกฉันรู้ฉันโมโหจริงนะ ไอ้ไอ้ไอ้โอ้โหทำได้ไงวะ นี่ผมเก่งขนาดนี้เลยเหรอจนถึงขั้นสามารถปัดกอริลลาออกไปได้เลย เอ้ย yes เออเลเวล อ่า เลือดโคตรสำคัญเลย อัพเลือดมาเลย โอเคเหลือสองตัว โคตรเลือดว่าเจ้าเลือดมันโคตรสำคัญเลยกูไม่อยากจะเชื่อว่าเลือดมันสำคัญขนาดนี้ กูต้องอัพเลือดบ้างแล้ว กูอัพแต่เอออะไรวะ ทำไมเลือดกูเหลือสิบเอ็ด ตกใจหมด คุย ผมว่ามันบั๊กแบบนี้นะเป็นน่าจะเป็นเพราะว่าผมทำแบบนี้แหละ ไม่น่าเกี่ยว ตรงนู้นแดนนู้น โอ้ย แล้ว แล้วนี่นะไม่เกี่ยวแหละ อีก ทำไมวะทำไมวะ มีแต่คน มีแต่คนแย่งเราเราฟาร์มหรือว่าเราไปแย่งเขาฟาร์มก่อนอ่าเป็นไม่ได้ที่เราไปแย่งเขาฟาร์มก่อนในแก้วผมแย่งฟาร์มเขาฟาร์ม โคตรหนัก มันไม่โดน damage เลยเหรอ อุตส่าห์นี่นี่ใช้พลังสิ้นเปลืองมาก ตรงนี้ที่ไหนอ๋อโอเคนะ ไปเลยอู้ไม่ไม่ไม่ไปไม่ไม่ไปไม่โปโปโป เอ็ม โปบ้าอะไรมันจะโปได้วะ ไอ้ตรงนี้มันโปไม่ได้นะครับอย่าดูนะ เออ โอ้ยโอ้สองคนสองคนสองคน อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งแม่งโป ไม่เล่นลุมอย่าคิดว่านายจะสามารถจัดการฉันได้ นะไอ้กา อ่าโอเคเป็นไงบ้างอ่ะโอ้โหโดนตัวตี ตายซะ จ้า เลือดเอ้ย เลือดโคตรสำคัญเลย นี่สินะเขาเรียกว่าเลือดสำคัญที่สุดในปัตตภี โคตรสำคัญขวบล็อกฟุต แล้วเกิดแกแล้วแกเกิดใหม่มาได้ไง ช้าหน่อย เรื่องของฉันเยอะกว่าแกอีกล้านเท่าเลยล่ะจะบอกให้แกมันโง่ ทำไมวะ แกอยู่ไหน บอกตู้มาอ้าตรงนั้นเอง ไปซะ อืมทางไหนวะทางนั้น เฮ้ย มาดิค่ะ What the fuck M ร้อยยี่สิบ ผมนะ เต็มตรงยี่สิบแล้ว ผมได้พลังใหม่มาแล้ว แต่ว่า พลังของผมยังไม่พอ คือผมแม้ผมจะใช้บ่อยก็ตามเถอะ จนได้ฝึกฝนพลังใหม่มา โอ้ เฮ้ยพลังใหม่ เออ โอ้โห โอ้ยไม่ไม่แย่งฟังผม เฮ้ยเดี๋ยวขอลองใช้พลังใหม่เราก่อน เออมันคืออะไรพลังใหม่ของเรา โอ้โห นี่อ่ะดีเข้าไปใหญ่ นี่ นายทำให้ฉันโมโหนะ ปกติ เตะ damage อย่างเอา โอ้โห แรงก็ไม่ถึงเพื่อน อ้าวอย่าเพื่อนน้องของเราน้องไม่อยู่แล้ว เอ้ยนี่แน่โอ้โหฆ่าทั้งเพื่อน ฆ่าทั้งเพื่อนฆ่าทั้งเพื่อน โอ้ยกอริลลาคิงมาแล้วดูกันว่าจะว่ามันจะเก่งแค่ไหน โอ้โห ระยะประชิดแบบนี้มันเสียเปรียบ ไม่เลื่อนรถนิดเดียว โอ้โห แม่งโบ ตายซะ เออเฮ้ย ไหนวะ เฮ้ยเยี่ยมอ้าไม่ โอ้ ย มีคนเอ้ยแต่นี้ ต่อไปพลังงานพลังงานต่อไปถ้าเราอะ ถ้าเราถึงเลเวลห้าสิบนะครับ เราก็ผมก็จะได้ skill ใหม่ มาถึงมาถึง M Max นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาสั่งลองใช้พวกแกก่อนพวกแกบ้าง ไม่อย่างโกงเลย โอ้โหมันหาโอ้โหเลือด เฮ้ยไม่ขี้โกงเว้ย ก็มัน easy อ่ะ อ๋อต้องเราต้องไปตรงนั้น ไม่มันมันจะไป เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ อุ้มอุ้มอุ้มโอเค คุณ เอ่อกอริลล่าเหมือนเดิม คอมพานี กอริลล่ามันก็อยู่ตรงจุดเริ่มต้น เริ่มต้นของเราเลยอะ เราเกิดตรงไหนวะ ใกล้ๆจำได้ใกล้มันใกล้ๆเรือแถวนี้แหละ ไม่ใช่ อ๋อนั่นไงเจอแล้ว เฮ้ยกล่อง โอ้ย เออเออเออโอ้โหนี่ผมโดนน้ำได้ไงเนี่ย คือผมมาเป็นผลใช่ไหม ผมจะไม่สามารถโดนน้ำได้แต่นี่ผมโดนน้ำได้โดยเลือดไม่ลด ผมโปรหรือเปล่าเนี่ย ไอ้กูผิดอะไร แกมันขี้โกงทำไมอ่ะก็กูอยากขี้โกงบ้างอ่ะ ขนาดพวกมึงขี้โกงได้เลย เอ้ยผมขอโทษเผลอเผลอพูดคำหยาบไปอีกขอโทษนะครับ ตามสไตล์ผมพูดคำหยาบไปแล้วอะแต่ว่าผมขอโทษ แม่ง แกนี่มันเก่งจังเลย ฉันได้พลังใหม่มาแล้วฉันก็ ฉันอยากลองกับพวกแกไม่ฉันไม่เชื่อฉันว่าแกเอาเก็บเลเวลใช่ไหมถูกต้องไงรู้ได้ไงเนี่ย ไม่ วายวายจากน้ำหน้า วายฉันรอดได้ไงเนี่ย ตายซะ แม่งเอ้ยโหดโหด นี่ก็สิทธิ์ ไม่ได้ รู้สึกว่าเพื่อนมันจะแย่งเราฟาร์มอ่ะ อย่าแย่งฟาร์มได้ไหมเพื่อนโง่ เอ้ย เอ้ย มาแย่งฟาร์มไปวะ โอ้ เอ้ว yes ไอ้กอริลลา ไป yeah ผมผมได้คิวหรือเปล่า โอ้เพื่อนอ่ะชอบแย่งฟาร์มอ่ะ ไอ้เพื่อนทรยศ ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ จะกัดจะกัดโอ้ยจะผมไม่ได้ฆ่าว่ะไอ้เพื่อน ผมว่าเพื่อนมันรอจังหวะตอนที่ผมจัดการว่ะเดี๋ยวผมจะรอจังหวะตอนที่เพื่อนจัดการ โอ้ย จัดการได้แล้วครับเอ้ยกอริลลาคิง ไงครับกอริลลาคิงคุณพี่กอริลลาคิงไอ้ นี่แกมาใส่กับฉันแบบนี้เหรอ ครับสวัสดีครับคุณกอริลลาคิง เฮ้ยนี่แน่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  ฉันโมอารมณ์เสีย อารมณ์เสียอะไรเหรอครับอ่ะแกไม่ขี้โกงอ่ะอีกแล้ว ภารกิจผมไม่ได้มาปราบคุณนี่ภารกิจของผมคือ ต้องปราบลูกน้องของคุณ อย่านะ เสียพลังเลยอีกอริลลาคิง ไอ้เพื่อนหยุด ฉันช่วยนายเองไม่ต้องฉันจัดการได้อยู่แล้ว ย่า ว่ามันชอบแย่งฝ่าย มันแย่งนั่นแหละ เองช่วยหยุดแย่งได้ไหมเพื่อน จัดการได้ ดีใจจัง ไอ้เองมันขี้โกงนี่หว่า ขนาดแก เอาบล็อกฟุตเยอะโอเคแค่นี้พอ เดี๋ยวอันต่อไป ตายซะ โอ้ โอ้โหพลังแกนี่มันอะไรกัน ตอนนี้ ทางไหนวะอ๋อ นี่ไอ้แก อืม จุดไก่แหละ ตามโตโต้ เดี๋ยวผมมาลองดูก่อนครับว่าพลังผมมันต่อสู้ได้ถึงวงกว้างแค่ไหน อ๋อวงกว้างแค่นั้น ฮะ มึงทำอะไร ตา แม่งเอ้ยแม่งโคตร โกงมาก อะไรวะ อู้เพื่อนดู แต่แกเป็นเพื่อนฉันถ้าแกโจมตีฉันไม่โดนหรอกเปล่า ไม่ใช่ โจม ไม่ใช่เพราะโจมตีไม่โดนหรอ ใช่เพราะว่าฉันโจมตีแกไม่โดน What the fuck อะไรวะ ใกล้ก่อน เอ้ย ว้าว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 หยุดพัดทำลาย กอริลลาคิง มาไหนไปตรงไหน เอ็กเซดว้าวแยกเพื่อนฟาร์ม แม่งเอ้ย เยี่ยมแล้วไป ไปแล้ว เอ้ย มา เอ้ยโหดขึ้นนะว่าเราเนี่ย แล้วจะโอ้โอ้ no โอ้ ไหนวะ เยี่ยม ห้ามเรียกฉันว่ากาก ถ้าใครเรียกว่าฉันว่ากาก แกตาย ปุ๊บโอ้ผมโดนน้ำได้ผมโดนน้ำไม่ได้โอเค โอเค เราเล่นพอยังวะ อืมเหลือแค่เลเวลเดียวเท่านั้นอะถึงจะจากถึงเราจะอันนั้นได้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่เลเวลผมถึงสามสิบ สามสิบห้าแล้วกันนะครับ ผมว่าอยู่ทำไม stop คลิปไม่ได้ โอเคสำหรับทีนี้เขาขอขอตัวลาชอบไลค์แชร์ทุกท่านครับ ผมเอาได้แค่เลเวลสามสิบสอง สามสิบสองจริงๆนะครับ บ๊ายบาย